สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปครับทุกวันจันทร์ถึง
อ่า อ่า ครับทุกจันทร์ ศุกร์สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ศุกร์ ครับผม
อ่า
ผมธนทรัพย์ปิยมณีธนาครับ
อ่าผมพงศกรทองสุข
นะครับพวกเราสองคนก็มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการตอบคำถาม
อ่า อ่า ใช่ครับที่เพื่อนๆถามเข้ามาครับ
นะครับ ใช่สำหรับใครที่
เพิ่งเข้า
เพิ่งเข้ามาดูรายการเป็นครั้งแรกนะครับฝากกดไลค์และกดแชร์และ
อ่า
subscribe นะครับ
อ่า
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
นะครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
อ่า
นะครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย แปดบาท ดอท คอม ร้านค้าออนไลน์ที่จำหน่ายสินค้าไอทีเพื่องานออกแบบเขียนแบบทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์แบบครบวงจร สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ได้อย่างง่ายดายพร้อมทั้งบริการก่อนและหลังการขายอย่างมืออาชีพ สนใจรับชมข้อมูลที่หน้าจอได้เลยครับ
วันนี้ก็มีคำถามเข้ามาครับมีคำถามอะไรครับคุณเอมวันนี้
อ่าสอนทำ animation drone แบบง่ายๆใน SolidWorks ให้หน่อยครับ
ครับก็คือให้ทำแอนิเมชันชิ้นงานเป็นโดรน
อ่า อ่าใช่
นะครับกลไกของโดรนมีอะไรบ้างนะ
น่าจะมีใบพัด
ใบพัดหมุนนะ
อ่า
อะไรประมาณนี้แบบอาจจะมีกลไก
ครับ อ๋อกางแขนออกอ่าครับ
กางแขนออกอะไรอย่างนี้พับเก็บอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอนะครับ
อ่าครับ
ก็ผมโหลดมาจาก GrabCAD แล้วกันเนาะไม่ได้เขียนเองตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับกลไกตัวนี้ก็มันมี
ครับ
mesh ก็คือประกอบใน SolidWorks มาเรียบร้อย
อ๋อ
นะครับ ก็คือก่อนที่จะทำแอนิเมชันเนี่ยพยายาม
ครับ
สร้างเรื่องของ mesh ให้มันขยับได้ด้วย
อ๋อก็คือชิ้นงานเหมือนกับทำใน SolidWorks เลยให้มัน
ใช่
movement ได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับก็คือตัวใบพัดเนี่ยควรจะต้องหมุนได้เนาะ
อ่า อ๋อ
นะครับแล้วก็ตัวพวกเนี้ยขาอะไรเงี้ย
อ่า
ก็คือควรที่จะต้องเปลี่ยนตัวขนาดได้
ครับ
ขนาดตรงนี้ผมก็ใส่เป็น mesh แบบ angle
อ๋อ
นะครับอยากได้องศาเท่าไหร่ก็ลองพิมพ์เข้าไปดูก่อน
อ่าครับอ๋อ
องศาประมาณนี้ตรงนะหนึ่งร้อยสามสิบห้าอ่ะทีนี้เรากลับมาที่ศูนย์ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปปรับเปลี่ยนกันในตัว
ครับ
Animation นะครับ
อ่า
โหมดของทำ Animation ใน SolidWorks เนี่ยให้เราเข้ามาที่แท็บเมนู
ครับ
Assembly นะครับแล้วก็เลือกไปที่
อ่า
New Motion Study
ใช่ อ๋อ
นะครับก็จะปรากฏตัวเครื่องมือ Animation ขึ้นมาแท็บ
ครับ
Animation ขึ้นมานะครับลำดับแรกก็คือผมจะทำ Animation ประมาณสักสิบวินะครับเราก็มาดูก่อนว่า
อ๋อ
จากวินาทีที่ศูนย์เนี่ยถึงสองวิเนี่ยนะครับอยากให้กลไกมันขยับยังไงบ้าง
ครับ อืมก็คือเราต้องการอะไร
นะครับ ใช่ก็คือเลื่อนตรงนี้ฮะลงมาข้างล่างเลยมาดูในส่วนของ
ในวิ ครับ
mesh ที่เรา mesh ไว้
อ่า
นะครับ mesh ตรงนี้ก็คือจะบังคับเนี่ยก็คือเป็นตัว angle ของสี่มุม
ครับ
ของสี่แขนของโดรนเนี่ยนะฮะเราก็ง่ายๆเลยเนี่ย copy นะครับ Control C เนี่ยครอบลงไปนะ Control C แล้วก็มาวางสัก
อื ม
หนึ่งจุดห้า วิแล้วกัน
อ๋อ
วางลงไป
ครับ
นะครับวางลงไปเสร็จแล้ว คลี่มันออกมาหน่อยนะครับ drop down list เนี่ยก็อ่าไม่ใช่ฮะปีกนกเนี่ยเราก็คลี่ออกมาเราก็
อ่า
double click ที่ key ลงไปนะครับพิมพ์ค่าลงไปเลย
อ๋อ ครับ
นะครับ มุมที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า
อ่า
นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า
อ๋อเราก็มาเลือก
อ่ามันจะ
แต่ละแต่ละปีกกลางออก
จะกางออกนะครับ สังเกตว่าเส้นไทม์ไลน์มันจะวิ่ง
ครับ
นะครับวิ่งเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ก็แสดงว่ามันมีการทำงานขยับเขยื้อนอยู่
อ๋อ อ๋อก็คือถ้าถ้าในตัว
ในตัว Animation
Animation Model ไม่มีการขยับก็จะไม่มีไทม์ไลน์ในช่วงของชิ้นนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เนี่ยเราเราก็ลองเลื่อนไทม์ไลน์มาดูเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ออกแล้ว
อ๋อครับ
นะครับอ่าพอเคลื่อนที่ออกแล้วจากนั้นอยากให้ตัวใบพัดมันหมุน
อ่า ครับ
นะครับใบพัดหมุนใน SolidWorks ก็ง่ายๆเลย เราไม่ต้องไปจับหมุนเองนะ เราใช้เป็นตัวมอมอเตอร์
อืม อ๋อเราสามารถใส่มอเตอร์ได้
ใส่มอเตอร์ได้นะครับเราคลิกเลือกมอเตอร์เข้าไป
ครับ
แล้วก็ เลือกไปที่ใบพัด
ครับ
เลือกตัวไหนก่อนก็ได้ไม่มีผลนะครับ
อ๋อ
ก็เลือกไปแล้วก็ดูทิศทางว่าถูกไหมนะครับ
ครับ
ก็กลับทิศทางนิดนึงนะครับ ใส่ความเร็วของใบพัด นะครับสัก
ครับ
ประมาณ สองพัน อาร์ พี เอ็ม แล้วกันนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ใส่ไปเรื่อยๆ
ครับ อ๋อก็คือใส่ทั้งมอเตอร์ทั้งสี่สี่ใบพัดเลย
ใส่ไปเรื่อยๆสี่ใบพัดเลยนะครับ สองพัน อ่ะตัวมอเตอร์ที่เราเลือกก็คือต้องเป็นแบบโรตารี่
ครับ
นะครับ
อ่า
ให้มันหมุนก็คือสังเกตได้ที่ symbol มาเลย
อ๋อ จะมีหัวลูกศรแสดงทิศทางการหมุนอยู่ใช่ไหมครับ
นะครับ ขอลูกศรอยู่ ใช่แล้วก็เลือกไป นะครับ ก็จะได้สี่สี่ตัวละนะครับ
อ่าครับ
สองพัน โอเคนะครับ เสร็จแล้วมาดูที่ แท็บ ใน Animation เนี่ยที่อยู่ด้านบนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอขยายเมนูขึ้นนิดนึง
อ่า
นะครับ ก็จะเห็นเนี่ย Rotary Motor เนี่ยขึ้นมา สี่ ตัว
ครับ
นะครับ สังเกตว่ามันทำไมมันวิ่งถึงแค่ หนึ่งจุดห้า วิ เพราะว่าเส้น Timeline Animation เนี่ยเรายังไม่ได้ขยับ
อ๋อ อ่าก็คือ
เราก็ปรับขยับมาที่ สิบวินาที
อ๋อ
นะครับอ่ะเสร็จแล้วก็ตัวมอเตอร์ตรงนี้เราเลื่อนแถบ Timeline อยากอยาก control มันวินาทีที่เท่าไหร่พยายามเลื่อนแถบ
ครับ
Timeline มา
อ่า
แล้วก็สั่งให้มอเตอร์เนี้ยปิดเปิด
อ๋อ
นะครับ ก็คือเนี่ยครอบไปแล้วก็คลิกขวาเลือก
อ่า
off
อ๋อ
off ก็คือมอเตอร์ยังไม่ทำงาน
อ่าครับ
นะครับ พอมาเลื่อนมาที่วินาทีที่สองเนี่ยปุ๊บเราก็ไปกดมอเตอร์
อ๋อ ให้มอเตอร์เริ่มทำงานใช่ไหมครับ
ให้มัน on นะฮะก็คือเริ่มทำงานนะครับ
อ๋อ
จากนั้นขยับมาที่วินาทีที่ แปดแล้วกัน
เท่าไหร่ดีแปดใช่ไหมครับ
อ่านาทีวินาทีที่แปดเราก็เลือกมอเตอร์ทั้งหมดนะครับคลิกขวาเลือก
โอเค ครับ
off เนี่ยมอเตอร์มันก็จะปิด นะครับ
อืม
หยุดการทำงานปุ๊บอ่ะเสร็จแล้ว
อ่าครับ
ตัวนี้ นะครับ อยากให้มันอ่า วิ่งกลับมาด้วยพับพับแขน
อ๋อก็คือขณะที่มอเตอร์หยุดก็
นะครับ
แขนก็จะหุบ
แขนก็จะหุบนะครับ
ครับ
เราทีนี้เราก็ไปเลือกตัว key
ครับ
นะครับหรือว่าไทม์ไลน์ที่เรา control การกางแขนมันไว้นะครับ
อ่า
ก็ Copy นะครับ Ctrl C แล้วก็มาเลื่อนที่ไทม์ไลน์เนี่ยอยู่ที่
ครับ
แปดจุดห้า วิเนี่ยก็ Ctrl V วางลงไป
อืม
นะครับ จากนั้นตัวข้างหน้านี้ ตัวข้างหน้าก็คือมันมันหุบอยู่เนาะมันอยู่ที่ศูนย์องศา
ครับ
แล้วก็
อ่า
Copy นะครับ Copy แล้วก็มาไว้ที่วินาทีสิบแล้วก็วางลงไป
อ๋อ ก็คือเราไม่ต้องมาสร้าง เราสามารถใช้ Copy ได้เลย
อ่ะใช้ Copy ได้เลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเส้นมันวิ่งอยู่
อ๋อ
นะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในขนาดองศาเดียวกันมันจะไม่ไม่วิ่ง
ครับ อา ครับ
นะครับ มันจะเป็นแค่
อ๋อ
key แล้วก็ไม่มีเส้นขีด
ครับ
นะครับอ่ะเสร็จแล้วลอง
โอเค
calculate ดู
อา
ปึ๊บออกมา
อ๋อ
อ่า
อา
calculate มันอาจจะดูเป็นกระตุกนิดนึงนะครับ
อา ครับ
แล้วก็อยู่ที่การเซตตัว keyframe ด้วย
อา
นะครับวิดีโอส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ สามสิบ frame per sec นะครับแล้วก็ป้อนเข้าไปนะครับ
ครับ อ๋อเราต้องมาปรับตรงนี้
เสร็จแล้วก็ลอง play ดูเนาะ
อืม อา หมุนแล้ว
หมดแล้ว
อา แล้วก็หุบด้วย
อ่าเสร็จแล้วก็เป็นเรื่องของพวกการทำมุมกล้องต่างๆ
ครับ อ๋อ
นะครับ ก็คือเนี่ยคลิกขวาไปที่ตัว orientation
อา ครับ
นะครับ เราเอาคำว่า disable เนี่ยออกให้หมดเลย มันจะกลายเป็นอย่างเนี้ยนะครับ
อา
เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะซูมโดยใช้เมาส์เนี่ย
ครับ
นะครับทำการบันทึกมุมกล้องได้ สมมติว่ามันอยู่มุมนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ อาครับ
วินาทีสองเราซูมไปที่ตรงนี้นะครับวินาทีสามหรือว่าห้าให้มันขยับขยับมาตรงนี้
ครับ
ที่ท้ายนะครับ แล้วก็วินาทีที่แปดหรือเจ็ดก็ได้อ่ะให้มันซูมออกมา
ครับ
นะครับ ประมาณนี้
อืม
หมุนนิดนึงเนี่ยสังเกตว่าเราหมุนชิ้นงานไปทางไหนเนี่ยไอตัวเส้นที่เป็นตัวกล้องเนี่ยมันจะบันทึกไว้ตลอดเลยนะครับ
อา ครับ อ๋อ
พอทำเสร็จแล้ว
ครับ
เราก็ปิดครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็เลือก disable view
อา
นะครับ เสร็จแล้วก็ลอง play ดู
ครับ
นะได้แล้ว animation
อา
นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเนี่ยฮะเป็นรูปฟิล์มแล้วก็รูปแผ่นดิสเนาะก็คือ save animation
ครับ อา
save animation ก็เลือกนี่เลยฮะ เอ็ม พีโฟร์
มีนามสกุลอะไรไหมครับ?
อะไรพวกนี้ นามสกุลมีหลายนามสกุลเลย
อ๋อ ครับ
นะครับ ที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นพวก
อา
เอ วี ไอ หรือว่า เอ็ม พี โฟร์
ครับ
นะครับ ก็สามารถเซฟเป็น animation ได้เลยนะครับ ก็ลองเซฟดู อันนี้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย เป็น สิบหกต่อเก้า ก็คือเลือก
อ๋อ
เลือกไซส์ของวิดีโอด้วยเนาะ
ครับ
นะครับ ไม่งั้นมันจะความยาวเท่ากับขนาด
อา
จออยู่ตอนนี้นะฮะ
อา เวลาเรานำไปใช้งานใช่ไหมครับ?
มันจะยาวเกินไป นะครับ ก็ลองเซฟดู เซฟตรงนี้ก็เป็น สามสิบ
อา โอเค
อ่า อันนี้ก็เขาบอกว่าจะ calculate ด้วยไหมก็ไม่ต้องละ
อา
เมื่อกี้เรา cal ไปละ
อาลองดูครับ
นะครับ
อา Movement ตามเสมือนจริง
แต่ถ้าอยากปรับละเอียดหรือว่าความเร็วของใบพัดเนี่ยเราก็ไปปรับเปลี่ยนที่ตัวมอเตอร์ได้นะครับ
อา ครับ อ๋อ
อยากจะให้มันมีความเขาเรียกเริ่มจากช้าไปเร็ว
อา
หรือว่าตอนที่ดับเครื่องแล้ว
ครับค่อย
นะครับใบพัดค่อยๆหมุนลง
ๆ อ๋อ
นะครับ หรือจะ double click ที่ตัว key สีน้ำเงินตัวนี้ก็ได้
อ๋อ ปรับตั้งค่าได้เหมือนกัน
นะครับ ปรับ double click เลย แล้วมันจะมีให้ใส่
ครับ อา
อยู่แล้วแบบที่เราใส่มาตอนแรกว่ากี่ อาร์พี
อา ครับ
เอ็ม นะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือให้ทำกันง่ายๆ
อ่า
นะครับ เสร็จแล้ว
อันนี้ตัวแอนิเมชันมีประมาณนี้ใช่ไหมครับ
แอนิเมชันนะครับใช่นี่ เดี๋ยวเปิด
อ่าลองเปิดดูวิดีโอสักนิดนึง
ให้ชม
อ่านี่
เปิดครั้งแรกมันจะกระตุกหน่อยเนาะ
อ่าเนี่ยที่เราทำมานะครับเนี่ย
อืม
อืม โอเค
อ่า
ครับ
เบื้องต้นนะครับ
อ่า
สอนแบบรวดเร็ว นะครับให้ใช้งานได้ง่ายๆนะครับ
อ่า ครับ เอาเป็นคอนเซปต์
ใช่
อ่า
นะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดู
อ่า
นะครับสำหรับคำถามวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้
โอเค ประมาณนี้โอเคครับ
นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และ
กด
Subscribe
ไลค์อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
อ่าครับก็เราจะได้ทำคลิปใหม่ๆกันเรื่อยๆ
อ่า
นะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึง
ครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ศุกร์สี่โมงเย็นเป็นต้นไป อ่าสำหรับวันนี้อ่าพวกเราขอลาไปก่อนนะครับ
สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ